เออยกซอยกันตองลูกซอยกันทั้ง
บิวตี้มาไหมลูกบิวตี้
ใส่ใส่ได้ยัง
อ่ะเอามอบจักรยาน
เมียเมียได้สอยนะพวกตรงไหนแหวนเด้
เออมอบมอบมอบ
หมอบก่อนหมอบก่อนแม่
มาถ่ายรูปกันค่ะ เป็นไผ่แล้วล่ะเบิ่งนะ
ค่ะแม่ต้อยคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะเมื่อนี่ค่ะพี่
ได้สีดยา
ป๋าวีจก
น้อง
โลก
ก่อนค่ะให้ป๋าวีจก
เป็นงานฉลองวันเกิดโอ๊ยบ่แม่น
โกโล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 ข่าวมันมันค่ะ
<laughs> งานฉลองปีใหม่ <laughs> เที่ยวฉลองในวันเกิดอะไร
ได้อะไรคะ
เป็นงานฉลองปีใหม่ของทีม้งานเนาะค่ะเนาะ
เต้นเต้นเต นผ้าห่ มสุดสวดเลือกเอา
มานี่ก็
ไปเลือกเอา
ค่ะ
เอาสีไหน
มีการจับ
ไอ้วี่จะไปเลือก
คะพ่อขา
ฉลากเนาะค่ะเนาะ
เอาเลย
เอาสีไหน
จับฉลาก
เอาสีคือเจ้าน่ะหรอเพราะ
ค่ะ
จับฉลากเมื่อทุกคนภายในทีมงาน
ว่าน่ะเอามาเลย
อาจารย์นักดนตรีอาจารย์คอนร้อยหางเครื่อง
คุณ
ทั้งโซเฟอร์ทั้งแม่ครัวทั้งคนจัดชุดร่วมหมดเลยเนาะ
สีอุทุย ถ่ายรูปค่ะ
อ่าพ่อปัญญามาเลยค่ะ
ค่ะเนาะ แต่ว่าปีนี้รางวัลหลายหลายพี่น้อง
แมทแล้วก็กรอบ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 
แต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
ไหนล่ะพ่อปัญญาอยู่ไหน
แม่ยายต้อยเสียรางวัลน้อยก็มูค่ะบ่ว่าบ่อยากได้รางวัล
พ่อปัญญา
ขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะสำหรับอาจารย์เครื่องเสียงนะคะขึ้นมาเลยค่ะ
ใหญ่ รางวัลใหญ่เป็นอีหยังพี่น้องโหบ่ รางวัลใหญ่เป็นผ้าห่มค่ะ
นะคะมันจะดึกนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะขึ้นมาทุกคนเลยนะคะ
รางวัลน้อยนั่นเป็นทอง แม่ยายต้อยเสียเอารางวัลน้อยค่ะแม่ยายต้อยเสียเอาทองเอารางวัลน้อยก็พ่อแม่ยายต้อยบ่เอารางวัลใหญ่
อาจารย์โส อ่า เรียงมาเลยค่ะ
เลขที่ออก
รางวัลใหญ่เป็น
หม้อหุง
หม้อหุงข้า
ผ้าห่ม
ข้าว
หม้อหุงข้าวค่ะ
ว แมสแมสมาเลยค่ะ
แม่ค่ะโอ้ยบักคำหน่อยตัวนี้
เลขที่ออกนะคะน้องแมสนะคะ
น้องแมทนะคะ
ตุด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 
กระทะไฟฟ้า
กระทะไฟฟ้า
ค่ะ อาจารย์เต๋า
เอาไปกีเมียบอกละ
ก๊อฟมาค่ะก๊อฟ
เบิ่งที่ละพี่น้อง
แล้วก็ อาจารย์โสใช่ไหมแล้วก็อาจารย์เต๋านะคะ
เบิ่งมันคือสูงกับข่อยคักแท้
กกลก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 หมายท่องคือท่านไหนออกว่าอาจารย์เครื่องเสียงนี่บ้า
ขจีค่ะแม่
แบบ ออกผู้ดีแล้ววันที
ขจีค่ะขจี
เลขที่ออก เต็ดเต็ดเต็ดพัดลม
อาจารย์โส
อาจารย์โสมาเลยค่ะ ทองยังไม่ออกนะคะสำหรับอาจารย์เครื่องเสียงนะคะ
ผ้าห่มนะคะผ้าห่มค่ะลูกค้า ตองขาขอผ้าห่มด้วยค่ะ
คุณพ่อจับเลยค่ะ
เอามาเลยค่ะ
เลขที่ออกสิเป็นทองบอเดอร์ เวททอง
แหวนทอง
ค่ะ
ทองออกไปแล้ว
ยินดีด้วยทองออกไปแล้ว
สองนะคะ
สี่รางวัลทั้งหมดสี่รางวัลเหลือ
ค่ะ
ทั้งหมด
นะคะ
สิบหก
สี่นะคะ
อันนี้ชื่ออะไรคะ ก็ชื่อเล็กนะคะแล้วต่อก็ชื่อเจมส์นะคะ
กกลกกกลกกกลก โอ้ยอีพอหมานท้องแทนอพอ
กระติกน้ำร้อนค่ะ
อืม
สุดท้ายพ่อนัน คนต่อไปพ่อนันนะคะพ่อนัน ประสันเราบ่เอาดอกล่านะ อาจารย์สันคนสุดท้าย
เต้นเต้นเต้นผ้าห่ม
ผ้าห่มค่ะ
ทองยังเหลืออีกสองนะคะสำหรับอาจารย์นักดนตรีค่ะ อาจารย์เวทีนะคะฝ่ายเวที
ค่ะและสองคนค่ะ
จกเลยค่ะคุณพ่อจกเลยค่ะ
ต่อแม่ต้อยนะคะ
เอียงน่ะเอียงน่ะแหวนทอง
แหวนทองมึงอย่าโดดแห้งนมมึงจิตฟ้องออก
โอ้ยจะมันได้โซกหลายสั้น นมก็ได้ท้องก็ได้ค่ะ เหลือแต่ผัวประกาศหาผัวค่ะสำหรับน้องเอมมี่ค่ะ
ต่อด้วยเต้ยนะ
น้องเต้ยนะคะน้องเต้ยรังสิมันค่ะ
เลิศมาก
เม็ด
กูบอกแล้วว่าการไม่มีผัวน่ะเป็นลาภอันประเสริฐ
น้องระดานะก็ไม่ต้อยนะคะ
บอ ป๋าบอละบอ
สู้ๆค่ะน้องระดาได้อะไรเอ่ยเลขที่ออก ห่วยห่วย
บิวตี้เตรียมตัว
หม้อหุงข้าว
ข้าวอีนี่มักซี่แตกได้นี่กูว่า
น้องระดาได้หม้อหุงข้าวค่ะ
หม้อหุงข้าวค่ะพี่บ้านพี่แลนมอบค่ะ
ถ่ายรูปค่ะ
มาแม่ต้อยมาค่ะ
เด็กหญิงต้อยนะคะ อ่อนที่สุดในวงค่ะ
โอ้ยจกเอาแม่เอ้ย
สาธุแม่สาธุ
ชุดคืองามแต่แม่ยายวันนา
ไม่ไงวันหน้า
ล่ำจนจบกับบ่ได้ล่ำมันเรื่องจนจบบ่ได้ล่ำน้ำมูจักก่อน
เห็นดอก เห็นดอกบัวเป็นกงจักรมานะ
ทองเท่านั้น
ต้อมเด้อเตรียมตัวต้อมต้อม
เลขที่ออก
รางวัลที่
แหวนทอง
แหวนทองค่ะ เด้านิ่งๆถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปนะคะแม่ขา
โอ้ยรอ
จำจำเขาแล้วบอกว่าเดี๋ยวบอกหมู่ว่านแล้วบอก
มาค่ะคนต่อไปน้องยีนค่ะ
น้องยีนแล้วก็น้องเต้ยนะคะ
น้องยีนน้องเต้ยแล้วก็บิวตี้แล้วก็ต้อมนะคะ แล้วก็ต้อมต่อจากต้อมน้องตองนะคะ
ห่วย
เออยกซอยกันตองลูกซอยกันน้ำ
บิวตี้มาไหมลูกบิวตี้
ใส่ใส่ได้ยัง
อ่ะเอามอบจักรยาน
เมียเมียได้สอยดอกบัวตรงไหนแหวนเด้
เออมอบมอบมอบ
หมอบก่อนหมอบก่อนแม่
มาถ่ายรูปกันค่ะ
แม่ต้อยบอกแล้วว่าแม่ต้อยจะเอารางวัลน้อย
น้องยีนได้จักรยานสีฟ้านะคะ
ของ
น้องเจลไหมคะ
พี่ต้อม
เออพอดีแหละผู้บ่าวครับ
ไป
ผ้าห่ม
โอ้ยกล่องเอเล่อยู่เฮียนผมยังเอาอีกอยู่เนาะ